ถ้าฉันขี้ไม่ทันนี่ฉันขี้เตียกตายเลยนะเนี่ย โชคดีจังที่ฉันขี้ทันแล้วนะ ก็จะโคตรก็เฮ้ยตัวลืมไปอ่ะ นี่จะกลายเป็นตัวปะเนี่ย ฮะยังตามจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ เออ ไม่ได้แฮะมันเดินเกิน ไปหาคนแถวนี้ให้ช่วยดีกว่า ไอ้เบิร์ทอง อ้าวอะไรไอ้แล้วทำไมไอ้ไปอยู่ในห้องน้ำอีกเนี่ยช่วยด้วย ตัวอยู่ในห้องน้ำเหมือนกดชักโครกตอนนี้ตัวนั่งขี้อยู่ แล้วไง ก็ปล่อยตัวออกไป ทำไมไม่ดู ได้ว่า ได้ได้ว่าไอชิปปี้ต้องทอนเนี่ยมันจะแข็งแกร่งขึ้นไหมฉันว่าไม่หรอกนะแคมเมล่าไม่แน่ใจ แน่ใจสิ แต่เรายังไม่มีพันธมิตรใหม่อีกนะเออช่างมันเถอะ เราก็ยังต่อสู้มันได้อยู่ดี เออแคมเมล่าแมนอะไร อะไรอยู่ข้างหลังนายอะ ไหนอะ ชิปปี้ตบตบตบ yes yes เออ นี่นะครับ เออใช่เด้ เปียว มาเด้ ชิปปี้ตบตบตบ yes yes เอาเป็นอะไรบ้าเนี่ย ไอ้ ชิบดีต้องทอยเล็ตมันกลับไปอีกแล้วแน่ใจเหรอ ใช่ ชิคกี้พายเย่ ชิบดีตบตบตบ yes yes ฉันว่าจะจะกลับตามไปแหละแต่มันอยู่ข้างหลังได้เอาเหรอ ชิบดีตบตบตบ yes yes ชิบดีตบ แกต้องตาย แกต้องตาย โอเคได้เวลาเราปืนพลาสมาของฉันแหละ ชิบดีตบตบตบ just just ปิ้วเอาไว้หยุด เปะปิ้ว เออขับใจมาก ไอ้กบใจตูเบื่อและตูโคตรหนักเลยเปิดเจียเลยบักแกเนี่ยแกกู แกออกไปเลยชิบดีตบตบเลยชิบดีชิบดีตบตบ ตบ ปตีตบตบตบ just just แต่เลี้ยวจะกลัวมากเลย แกไม่รอดแน่ ฮะเป็นไงที่เทป ไอ้เทกูป่าแล้วมันระเบิดอัดหน้าตูตูจะตายอยู่แล้วไอ้ยา เดี๋ยวเราจะทำยังไงดี Skibidi dop toilet ไปอยู่นั่นแล้วนะไหน นะ Skibidi dop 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 เจเจ ไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันมีวิธี Airdrop What the hell เห็นไหมฉันบอกแล้วว่า airdrop ปีได้แต่เราเปิดดูสิ โอ้ shotgun ไม่ต้องห่วงฉันเตรียมของไปเสมอ มันจะบุกเข้ามายังไงมันก็บุกเข้ามาไม่ได้หรอกเพราะว่าเรามี shotgun นี่น่าจะเอาจริง ก็ใช่แก ที่มันแหกกฎฟิสิกส์กันชัดๆ อะไรหรอกเลยมีระเบิดอยู่ โอเค โอเคฉันได้ shotgun แหละได้ถอยไป โอเคเข้ามาเลยไอ้ พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เลือก ได้ได้เอาบัตรจบหมดแล้ว เข้ามาเลยตัวไม่ shotgun นะเว้ย โอ้ไปโดดชิบดิชิบดิชิบดิโอเคคิดว่าเอ็กเก่งใช่ไหมเอ็กเก่งกันใช่ไหม เอ็กเก่ง นักใช่ไหมก็มาล็อกกันตัว อืม ก็ตายไปไอ้พวกชิบดิตัวทอยเลต้าโก้ชิบดิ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  โอ้ย ชิบดิตัว ฟันไปเถอะ พี่แกจะฆ่าฉันได้ ไปดิชิบดิตุ๊บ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  ตายแล้วจะได้จะดี ชิบดิตุ๊บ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 จบบริบูรณ์ติดตามใหม่ในตอนหน้ากับ Skibidi Dop Toilet ตอนตลกแบบเวอร์ชั่นมีม